4 ราศีรับทรัพย์ รับโชค ชีวิตยิ่งกว่าถูกหวย ดวงดีดวงปัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. ราศีเมษ ชาวราศีเมษหลังจากที่กลุ้มใจเรื่องของการทำงานจากเมื่อต้นปี ต่อจากนี้ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ โยกย้าย ดวงเด่นชัดเจนเป็นพิเศษ ยิ่งใครที่รู้สึกว่าใจไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับตัว ก็มีสิทธิ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหนักมาก แต่บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจ หมดห่วงได้เลย เพราะดวงการงานโดยรวมค่อนข้างดี ย้ายงานแล้วดี มีเกณฑ์ได้งานที่ถูกใจ รับเงินมากขึ้น สบายใจมากขึ้นแน่นอน 2. ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎถือเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนงานชัดเจนยิ่งกว่าความชัดระดับ 4K กันเลยทีเดียว ดวงการงานของชาวราศีกรกฎจัดอยู่ในระดับดีถึงดีมาก ดวงมาแรงแซงโค้งที่สุดในทุกราศีหากใจของคุณอยากย้ายงานออกจากงานเก่า ตอนนี้มีสิทธิ์ได้พุ่งตัวออกไปรับทรัพย์ รับเงินใหม่ที่ดีกว่า แถมบอกเลยว่ามีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์หนุนนำดวง ย้ายไปที่ใหม่ นอกจากจะได้รับทรัพย์แล้ว จะได้รับความเอ็นดูจากหัวหน้าเจ้านายแน่นอน 3. ราศีสิงห์ สำหรับชาวราศีสิงห์ เจ้าป่าของเราก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงมาแรงแซงหลายๆราศี คุณมีเกณฑ์จะได้ย้ายงานออกจากงานเก่าๆที่ทำไปแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ หรือถ้าใครไม่อยากย้ายก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายในเช่น ย้ายแผนก ย้ายที่นั่งทำงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ บอกเลยว่าเป็นทิศทางในการเปลี่ยนแปลงที่ดี จะทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขมากขึ้น ลงตัวกับชีวิตมากขึ้น 4. ราศีตุล ชาวราศีตุลก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงมาแรงแซงอีกหลายๆราศี ดวงการงานของชาวราศีตุลจัดอยู่ในระดับดีถึงดีมาก งานเยอะแต่มีความสุข เพราะจะมี passion ในการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ บอกเลยว่าเป็นทิศทางในการเปลี่ยนแปลงที่ดี จะทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขมากขึ้น ลงตัวกับชีวิตมากขึ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ